to play this by ear. I'll be flying you in myself, and you'll be wearing murky uniforms to blend in a bit. Get in quiet if you can. Ready for this, guys? The greatest damn heist of all. Look, if you promise not to fucking crush this helicopter, I'll get you a new set of golf clubs, right? I'll hold you to that, you jump. Settle down, Ox. It's like an old war movie. I fucking hate war movies. So one is upon us hey duke is this what you thought you'd be doing a year ago even with all the conspiracy theories you've heard or been told who would ever believe this one believe it man be fucking leave it once more unto the breach what are you now fucking milton shakespeare hawks shakespeare if we have time i'm gonna appreciate some of the artwork in there be my guest There are murkies everywhere, so be ready to get into the field. You're going to need a gecko, and I think we should start looking for one in the west wing. I'm going to clear off for a while. Good hunting. Keep your eyes on the murky and don't get too close. Even with those uniforms, you might get spotted. Okay, so I'm I การมันจะเดินเพ่นพ่านมากอบผมและด่านเป็นด่านแคบด้วยฉะนั้นต้องระวังนะผมตรงนี้ผมขอลงมาหากล่องก่อนนะผมแต่ใครจะดูว่าตำแหน่งกล่องมันอยู่ตรงไหนได้ก็แล้วแต่เลยผมนี่เราเปิดมาดูนบผมว่าเป็นสีอะไรสีเขียวกับสีฟ้าผม จำสีไว้แล้วก็ไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างครับผม <got> นี่กล่องจะเป็นแบบนี้ครับผมเป็นสีฟ้าครับผมถ้าใช้สีนั้นก็ตัดได้เลยครับผม ตรงนี้พยายามอย่าเสียเพเจชรอะไรสักอันนะผมเพราะว่าเราจะจำเป็นต้องใช้ด้านล่างครับผม Guard stay by Look out guard Don't alert the guard guard พยายามอย่าตัดกล่องผิดนะผมถ้าตัดผิดคืออลเลอรเลย ออโอเคผมหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วประตูด้านล่างเราก็สามารถเปิดได้แล้วผม ตรงนี้ก็จะมีกาดอยู่จํานวนหนึ่งด้วยผมอยู่ประมาณ3คนถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่าเซฟอย่าเสียเพจเจอร์เลยผมแต่ถ้า,าจําเป็นต้องฆ่าก็ได้ผมแต่มันจะทําให้งานเราลําบากนี่แหละผมเพราะฉะนั้นผมถึงต้องแนะนําให้ใช้เล่นสายทิพยมายผมทิพยมายจะช่วยเราได้อย่างมากเลยตรงนี้ผมปอดห้องเพื่อเอาบ<พ>อด <นะ S 2> ี้แบ็ครผม พยายามใช้ซิกเซนบ่อยๆนบผมตรงนี้จะเป็นห้องคนเฝ้ากล้องครับผมก็จะเก็บไปก็ได้ผมตรงโซนนี้จะมีอยู่4คนครับผมถ้าลมห้องคนที่เฝ้ากล้องด้วยแต่ผมจะพยายามไม่เก็บนะผม got there hurry yeah Admire the decor later. Get inside the Oval Office and find that keycard. Gerd, stay quiet. Guard, Gerd, stay quiet. Enter the room and find จะมีตู้เซฟอยู่หลังรูปภาพวบผมอาจจะเป็นตู้เซฟแบบนี้ครับผมสิ่งที่เราต้องทำตับไปก็คือตามหาโน้ตบุ๊กมาผมเพื่อหารหัสผ่าน พอให้เสร็จก็จะทำการดูโน้ตบุ๊กของผมให้อัปเดตภารกิจแล้วเราก็จะรู้ว่าเราต้องตามหาแฟตได้ครับผม ตามหาแฟสได้มันจะอยู่ด้านไหนนี้แล้วก็ฝั่งหนูนะผม the USB stick it. It's gotta be there somewhere. Guard, stay back. <laughs> โอเคพอเราได้แฟลชไดร์ครับผมผมแนะนําว่าให้เสียบเข้ากับแล็บท็อปที่อยู่ใกล้ที่สุดนะผมเพื่อที่จะได้เข้าห้องมาได้ทันทีนะผมแต่จะเป็นแล็บท็อปอันไหนก็ได้ผมแล้วแต่เลยอพอเสียบเสร็จแล้วก็ดูรหัสนะผมหนึ่งแปดห้าสอง เราจะได้คีย์การ์ดมาผมสำหรับเปิดห้องพี่ออกครับผม ตรงนี้ผมโชคดีับผมที่ว่าไม่โดนกัดเอาเลยเลย เสร็จแล้วก็ให้เข้ามาที่ห้องนี้ครับผมแล้วก็ตามหาปุ่มในการเปิดห้องพี่ออกครับผมซึ่งจะอยู่หลังหนังสือพวกนี้ครับผมแต่ว่าเราต้องหาให้ให้หมดครับผมว่าปุ่มอยู่ตรงไหนโอเคครับผม แล้วเราก็สามารถเข้าถึงโซนพีล็อกได้ของพีออกเนื่องจากว่าด่านนี้เป็นด่านที่มีการโหลดแบบค่อนข้างเยอะค่อนข้างใหญ่ผมจึงทำให้ด่านมันเนี่ยกระตุกนะผมจึงไม่แปลกใจที่ว่าทำไมถึงคลิปนี้มันถึงดูกระตุกกระตุกหน่อยนะผมตรงล่างนี้จะมีกาดอยู่3ามคนนะผมด้านห้องด้านล่างนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าเราฆ่าการ์ดคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยคนที่สี่จะเดินมาผมซึ่งนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องเซฟคีย์การ์ดอ่าเพเจอร์ไว้ผมเซฟเพเจอไว้ถ้าเคลียตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะง่ายแล้วผมตรงนี้ผมก็จะรอให้การ์ดคนหนึ่งเดินมาผม แล้วก็ทำการเก็บเขาตอนนี้กาดอีกคนหนึ่งเดินมาแล้วผมสปอนเรียบร้อยแล้ว

ก็จะต้องไปทำการแฮ็กเครื่องอื่นนะผมแต่ว่าตอนนี้ผมขอเคลียร์กาศสี่ตัวนี้ให้หมดก่อนตอนนี้ผมก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อยอรับผมกาศสี่ตัวเลย ซึ่งอย่างที่บอกับผมมันจะทําให้เราง่ายมากครับผมตรงนี้จะง่ายมากแต่ใครจะเคลียร์ไอ้สามตัวที่อยู่ตรงห้องนั้นก็ได้ผมแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยตรงนี้จะเป็นแรนดอมอีเว้นะผมจะถ้าหากว่าเราไม่รับโทรศัพท์เนี่ยมันจะทำให้อเลอร์ตครับผมเพราะฉะนั้นจะเป็นต้องระวังฟังเสียงด้วย โอเคเมื่อแฮ็กเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเราก็สามารถขโมยใบรารอนได้ผมใบอันนี้เป็นใบเหมือนกับอาภัยโทษอะไรทํานองนี้บผมเก็บไม่หมดนะผมเพื่อเอาไปใช้ให้กับอคนในแก๊งไพเดย์ับผม เรียบร้อยครับผมพอเก็บครบหมดแล้วก็ออกด่านนี้ได้เลยครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำก็คืออาชีพนี้ครับผมหยิบขนมปังอันนี้ไปครับผมตอนนี้เราก็จะทำการถอดหน้ากากออกนะครับผม ซึ่งตรงนี้เรายัางอ alert ได้อยู่นะผมเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องระวังด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น point of no return นะผมต้องระวังด้วยับผม หลอไอ้ผมแด้ชิเมตน